ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมจิมมี่ออนเซลขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอีกเช่นเคยนะฮะเราก็จะมาขายของนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยน้ำนะครับก็อยู่กับคุณป้าท่านเดิมนะครับคุณป้าศรีนะครับ ที่จะมาขายของกับเราในวันนี้นะฮะก็ นานนะครับผมก็หลังจากที่ผมไม่สบายไปแล้วก็รถเสียอะไรไปมั่งนะครับไม่ค่อยได้ไปไหนเลยนะครับแล้วก็กลับมาวันนี้นะฮะเราก็จะมาขาย นะครับน้ำอ่ายา ไม่ใช่ยาเอ่อเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ย ชีวภาพนะครับในรูปแบบสกัดเข้มข้นนะครับก็คือปุ๋ย นาโนนะครับ สำหรับใครนะฮะที่ต้องต้องการนะครับผมอยากจะลดต้นทุนนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อผมได้นะจิมมี่ออนเซลขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะเดี๋ยวก็มาดูแม่ค้ากันนะครับว่าแม่ค้าวันนี้เขาจะขายยังไงนะครับโอเคนะเดี๋ยวพบพบกับแม่ค้ากันเลย สวัสดีคุณดูหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้แม่ค้ามาขายอะไรครับ
ขาย ปุ๋ย ลดต้นทุนจ้ะ
อ่าขายปุ๋ยลดต้นทุนนะครับอ่าเดี๋ยว
จ้ะ
อ่าแนะนำแนะนำนะครับแนะนำ ตัวนี้นะครับ
อ่าตัวนี้
ตัวนี้เลย
โคโตพลัส
อ่าโฟโตพาร์ทนะครับ
หัวเชื้อสูตรเข้มข้น
นะฮะ
อัตราการใช้ สิบ ซีซี ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ฉีดพ่นทุก สิบห้า วัน ขอแนะนำ ในการใช้ ควรผสม โคโต ซานลงในถังก่อน แล้วให้เข้ากันกับน้ำ และค่อยเติมสารกำจัดแมลงหรือสารประเภทอื่นๆ ควรฉีด ห้า นาฬิกาถึง สิบเอ็ด นาฬิกา ปลอดภัยต่อผู้ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคา เท่านี้ปะ
ห้าร้อยครับตัวนี้
ห้าร้อย
อ่า
อืมห้าร้อย
ราคานั้นก็เป็นราคาที่เขาตั้งมานะครับ เราขายกันในราคาห้าร้อยบาทนะครับตัวนี้นะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนนะครับ
อืม
อ่าตัวนี้อยู่ฉีดอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่นะครับต่อหนึ่งขวดนะครับสามารถฉีดได้เยอะนะครับลดต้นทุนนะครับ
อืม
โอเคเอามา ตัวต่อไปตัวนี้
อืม
อ่า ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน ปึ๊บอ่าตัวนี้
อ่าตัวนี้ พลังทิพย์
อ่าพลังทิพย์
สารปรับ สภาพ ดิน อุดมไปด้วยธาตุอาหารที่มีประโยชน์กับพืช มีสภาพเป็นด่างช่วยปรับสภาพดิน ลดการสูญเสียธาตุอาหารหลัก เพิ่มประสิทธิภาพให้พืชกินปุ๋ยได้มากขึ้น ฆ่าเชื้อราในดิน วิธีใช้ สามถึงห้าช้อนต่อ ถังสองร้อยลิตร ฉีดพร้อมยาฆ่าหญ้า หนึ่งของต่อปุ๋ยยูเรียหนึ่งกระสอบ
หนึ่งถังหนึ่งถัง
นะ
หนึ่งถังต่อปุ๋ยยูเรียหนึ่งกระสอบ อันนี้ก็คือเป็นการลดต้นทุนนะครับ
เออตอน
ตัวนี้เป็นการลดต้นทุน
จ้ะ
ฉีดปรับสภาพพื้นดินนะครับ ราคาอยู่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ฉีดได้ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบไร่นะครับโดยประมาณนะครับถ้าใครอยากที่จะ กลัวที่จะ มันจะไม่งามมันจะ กลัวมันจะไม่ได้ผลผลิตมากเกินไปเราก็ใช้ต่อ หนึ่งซองต่อหนึ่งร้อยไร่ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทเองนะครับตัวนี้นะฮะแม่ค้าอ้อนลูกค้าหน่อยดิ จะซื้อยังไง
ถ้า ท่านสนใจก็ช่วยอุดหนุนสินค้าของพวกเราด้วยนะจ๊ะ
ราคาราคาราคาแค่
ราคาสองร้อย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทจ้ะ
โอเคครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับสภาพพื้นดินนะครับผมถ้าใครที่
อืม
อ่าอยากจะลองนะอยากจะทดสอบนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะที่ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง สอง แปด หนึ่ง สาม เจ็ดนะครับ อ่าหรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับตัวนี้นะฮะ อ่าตัวนี้นะครับ นี่ อ่านออกเปล่า อ่านได้เปล่า
ไม่ออกหรอกภาษาอังกฤษ
<laughs> อ่าตัวนั้นเป็นนาโนครับ
ลดต้นทุนเพิ่ม ผลผลิต ทนแล้งทนหนาว
อ่าเป็นหัวเชื้อนาโนนะครับ
จ้ะ หนึ่งซองผสมน้ำได้ สองร้อยถึงสามร้อยลิตรราคา
สองร้อยบาทครับ
สองร้อยบาท
ครับ ไอราคาอยู่นี่หน้าซองก็คือเป็นราคาที่ขายปลีกนะครับอันนี้ที่เราส่งก็คือเป็นราคาสองร้อยนะครับ
จ้ะ
ราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนะต่อซองนะครับตัวนั้นนะฮะ
อืม
ลดลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับอยู่ที่สองร้อยบาทต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับตัวนี้นะฮะ โอเคนั้นต่อมานะครับ อ่า
ซุปเปอร์ เทอร์โบ สูตร อีออน ใช้ได้กับพืชทุกชนิด วิธีใช้หนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตร หนึ่งซองใช้ได้ สิบ สิบห้าไร่ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตทนแล้งทนหนาว
ราคา
ราคา
สองร้อย บาทครับ
สองร้อยบาท
เท่ากันครับ
เท่ากัน
ตอนนั้นนะฮะโชว์กันโชว์หน่อยโชว์หน่อย อ่าตัวนี้นะครับ สำหรับใครนะฮะที่ต้องการนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับราคาอยู่ที่สองร้อยบาทใช้ได้ สิบถึงสิบห้า ไร่ตัวนี้เป็นหัวเชื้อนะครับเพิ่มดอกเพิ่มผลิตออกผลนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะฉีดได้เลยนะครับ สิบถึงสิบห้า ไร่นะฮะราคาอยู่สองร้อยบาทเองนะครับดีกว่าไปใช้ ปุ๋ยอ่าพวก ปุ๋ยเม็ดอะไรเนี่ยนะครับที่จะต้องใช้ราคาแพงนะครับ หนึ่งไร่อาจจะได้แค่ หนึ่งลูกสองลูกนะครับอันนี้ตัวเป็นตัวช่วยนะครับจะสามารถที่จะเอาปุ๋ยพวกปุ๋ยเม็ดนะครับปุ๋ยเม็ดมาเสริมได้นะครับถ้าถ้าไม่แน่ใจว่ามันจะเพิ่มผลผลผลิตหรือเปล่านะครับลองดูได้นะครับแต่ขอบอกนะครับว่า มันเพิ่มผลผลิตได้จริงๆนะครับคนที่ใช้แล้วเขามาสั่งซื้อกลับเพิ่มนะครับมาเพิ่ม เพิ่มปุ๋ยตัวนี้เพิ่มนะฮะเพิ่มไปที่ไปไล่เขานะครับมัน มันลดต้นทุนได้จริงๆนะครับถ้าใครสนใจนะฮะที่ใครเข้ามาดูแล้วสนใจอยากจะสั่งซื้อสักชุดนึงอะไรยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาก่อนได้หรือว่าอยากจะ สอบถามนะครับ พูดคุยนะครับก็ โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง สอง แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เลยนะครับสำหรับใครนะฮะที่ยังไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไปดูแปลงที่เขาใช้นะครับเป็นผักกาดนะครับที่กำลังจะกำลังจะถอนนะครับอีกวันสองวันนะครับตอนตอนวันนี้ผมก็มาถ่ายคลิปเดี๋ยวผม พาท่านผู้ชมไปรับชมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าเขาใช้จริงนะครับ เดี๋ยว ไปดูกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากจะ ฝากท่านผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์นะครับเผื่อ คลิปหน้าอาจจะไม่พลาดคุณอาจจะไม่พลาดนะครับสิ่งของที่เราลงนะครับสิ่งของที่ผมลงไปใหม่ๆนะครับอาจจะเป็นของที่คุณถูกใจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูนะครับแปลงผัก ผักกาดนะครับที่เขาใช้นะครับอ่าวันนี้นะครับก็ป้ากับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ วันนี้น้อยพาทุกคนมารู้จักกับคุณ
แอนค่ะ
น้องแอนนะคะ น้องแอนชื่อจริงชื่ออะไรคะ
จุฑารัตน์บุญสว่างค่ะ
ค่ะอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
บ้านเลขที่หกสิบสามหมู่สิบสามตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี
ค่ะบ้านเดียวกับน้อยเองนะคะ น้องแอนเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ ลุงโลดนาโนกับเอ็กไคโตพัทนะคะ กับอะไรคะเนี่ย
ผักกาดหัว
ผักกาดหัว
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า พี่น้อยก็ชอบรับจ้างถอนนะคะ ปีที่แล้วหนูได้ทำไหม
ทำมาแต่หัวเล็ก แค่ขอเข่งสิบบาท แต่ปีนี้หัวใหญ่
อ๋อ
เข่งแปดบาท
ก็คือหัวใหญ่ ก็คือแปดบาทนี่คน
ก็
คนแขกก็คือโอเคแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่า
แต่ถ้าหัวเล็กก็จะเต็มเข่งนานหน่อย ก็เลยให้สิบบาท
อืม อันนี้แป๊บเดียวแป๊บเดียวเต็มเข่งเนาะ น้องแอน อันนี้หนูปลูก หนูได้ใส่น้ำหยดไหม
ไม่ได้ใส่น้ำ ไม่ได้ให้น้ำเลยธรรมชาติ
ปลูกธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ ดูหัวนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวน้อยถอนให้ดูใหม่นะคะ นี่ เดี๋ยวจะว่าน้อยโม้ นี่นะคะ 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 คือใหญ่ทุกหัว แล้วปลูกแบบน้ำค้างธรรมชาติเลยเนาะหนูเนาะ
น้ำค้างหน้าหนาวเลย
น้ำค้างหน้าหนาว แต่ปีที่แล้วหัวไม่ได้ไม่ได้ใหญ่อย่างนี้เนาะ น้องแอนจ๋า ถ้ามีคนไม่เชื่อ เขาสามารถโทรมาหาน้องแอนได้ไหมเอ่ย
โทรมาได้เลยค่ะ
เบอร์โทรเบอร์อะไรจ๊ะ
ศูนย์หกสามหนึ่งเจ็ดสองสี่ศูนย์ห้าแปด
อีกรอบค่ะน้องแอน
ศูนย์หกสามหนึ่งเจ็ดสองสี่ศูนย์ห้าแปด
อ่า น้องแอนคนสวยของเรานะคะ เป็นชาวไร่ที่หน้าใสมาก <laughs> โอเค อ่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องแอนค่ะ เดี๋ยวตากล้องของเรา แพนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แหมแป๊บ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  ทำไมพี่น้อยไม่รู้ข่าวอ่ะ ไม่งั้นนะพี่น้อยมาถอนแล้วเนี่ย
ถอนตรงนี้ก็เป็นเข่งเลย
เพลินเพลิน แม่ วันหนึงได้กี่เข่ง
ยังไม่รู้เลยค่ะเพิ่งมาถอนวันนี้จะได้กี่เข่งไม่รู้
อืม หนูไม่ได้เจอแม่นานเลยเนาะ โอเค
มามา